ช่วงนี้มิ้งขอพุ่งไปที่ซุปตาคนนี้ก่อนเลย เพราะแซ่บเวอร์จริงๆค่ะ
อนุโมทนาบุญกับพระเอกหนุ่มผิวเข้มเกรทวลินทร์ล่วงหน้าเลยแล้วกันค่ะ ก็ล่าสุดเจอตัวหนุ่มเกรทเจ้าตัวก็ฝากบอกบุญมาว่า เตรียมตัวเคลียร์งานบวชทดแทนบุญคุณพ่อคุณแม่วันที่ 9 มิถุนายนนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ ก็อัปเดตเลยแล้วกันก็บอกเลยกันเดี๋ยวว่าจะเชิญเป็นทางการอีกทีหนึ่งพี่ๆทุกคนต้องไปนะครับ วันที่ 9 มิถุนาบวชที่วัดบวร แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพทั้งหมด 15 วัน แล้วก็กลับไปอยู่ที่เพชรบูรณ์อีก 15 วันกำหนดการก็คือผมตั้งใจจะบวช1 เดือน
เรื่องสาวตัวจริงของหนุ่มเกรทคงต้องรอไปก่อนผิดกับหนุ่มหลุยส์สกอตที่ยังคงหวานกับแฟนสาวคนเดิม เพิ่มเติมคือหลายคนชมไปอีกว่าเป็นคู่รักติดดินไม่นิยมแบรนด์เนม
แบรนด์เนมแบรนด์เนมความจริงแล้วผมก็มีให้บ้างเขาก็ชอบเหมือนกับผู้หญิงปกติเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราไม่ได้ถือว่าคือต้องเอาคอลเลกชันใหม่ที่สุด หรือว่าใครใหญ่กระเป๋าใครใหญ่กว่ากระเป๋าใครรวยกว่ากระเป๋ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนั้นมันเกี่ยวกับใจเราเองครับ คือเราชอบอะไรเนี่ยแล้วก็ซื้อแล้วก็แค่นั้นเองครับ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับ
ยิ้มหนักยิ้มแน่น ขากรรไกรแทบค้างก็ต้องช่วงนี้เลยอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้เป็นของคุณพ่อลูกสองอารมณ์ดีปอนณัฐวุฒิที่แอบบ่นว่าถูกบรรดาสื่อมวลชนถ่ายรูปไปลงโซเชียลแต่ไม่ยอมทำสิ่งนี้ให้
ก็ไฟมันก็ไม่ดีไงนึกออกไหมก็ถ่ายเรามาก็แบบค่อยๆก็ลง
อุตะถึงจะบ่นแต่พอขอถ่ายรูปเนี่ยก็เก๊กท่าทันทีเลยนะคะพี่ป๋อ
ก็ไฟมันก็ไม่ดีไงนึกออกไหมก็ถ่ายเรามาก็แบบค่อยๆก็ลง
ไม่เจอกัน 2 วัน แต่ยังคงอัปเดตข่าวผ่านแฟนเพจดาวกระจายได้เหมือนเดิมนะคะ รับรองว่าแซ่บไม่แพ้กันค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากสแมนต้าเครื่องประดับจากนกแอนนกค่ะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้